รสชาติเหมือนโคลาแบบ หวานๆอะ น้ำโคลาหวานๆ เฮ้ยทุกคนมันขึ้นไวมาก เฮ้ย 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 จะล้นไหม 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 สวัสดีค่ะ พบกับช่องคลั่งขนมแล้วนะคะ วันนี้ดิวจะมารีวิว เบียร์ชินจังค่ะทุกคน ก็สืบเนื่องมาจากว่าดิวเพิ่งจัดตู้ขนมในบ้านนะคะ ดิวก็มาเจอนี่ค่ะทุกคน ซึ่งจำราคาไม่ได้แล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ราคาน่าจะประมาณ แปดสิบเก้าสิบ บาท ทุกคนลองไป search ดูนะคะคำว่าเบียร์ชินจังนะคะ หาซื้อได้ที่ไหนอันนี้จำไม่ได้แล้วเพราะซื้อนานมาก มันออกมานานแล้วทุกคน แต่ว่าเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า โอ๊ย วันนี้กระหายน้ำจังเลย ได้เวลาหาอะไรสนุกสนุกทำแล้วสิ เพราะฉะนั้นเราจะมารีวิวเบียร์เด็กค่ะทุกคน แต่ว่าในนามในโลกออนไลน์เขาก็ใช้คำว่าเบียร์ชินจังเบียร์เด็กกินได้นะคะ ทุกคนกินแล้วไม่เมานะคะ แต่อร่อยซ่าสุดๆไปเลย งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลย หน้าปกนะคะ ก็จะเป็นรูปพี่ชินจังนะคะ กับหมาของเขานะคะ ซึ่งดิวจำชื่อหมาไม่ได้ถ้าใครจำได้นะคะ รบกวนคอมเมนต์ช่วยดิวทวนความจำนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เท่าที่ดูแล้วคิดว่าน่าจะแถมแก้วเบียร์มาให้ด้วยนะคะ คงเป็นแก้วพลาสติกนะคะ แล้วก็มีผงเบียร์อะไรบางอย่าง โอเคด้านหลังนะคะ เขาจะมีบอกวิธีการทำค่ะทุกคน ก็จะมีไล่มานะคะ ตั้งแต่ใส่น้ำ ใส่ผงเบียร์ แล้วก็ โอ้ แล้วมันจะฟูค่ะ ฟูผงเบียร์จะฟูขึ้นเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ให้ใส่น้ำแข็งอีกสองก้อนนะคะ โอเค อ๋อ ข้างหน้านะคะ เขาเขียนเลขสี่เรารู้เลยเดาว่ามันจะให้ลุ้นกันค่ะทุกคนว่าในนี้เราจะได้แก้วลายอะไรนะคะ มีให้เลือกถึงสี่แบบได้ลุ้นกันค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวขอแกะกันเลยนะคะ โอเค อืมแทนแทน โอ้ ดิวได้ ลายนี้ค่ะ นี่ น่ารักไหม ชินจังและน้องของเขา อืม โอเค เป็นแก้วแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็จะมี เป็นเหมือนผงเบียร์นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำตามที่เขาบอกกันเลยนะคะ อันดับแรกใส่น้ำ อ๋อ เขาบอกว่าให้ใส่น้ำตามขีดค่ะทุกคน มันจะมีขีด ห้าสิบ ร้อย ร้อยห้าสิบ ในรูปเขาบอกว่าให้ใส่ที่ขีดหนึ่งร้อยนะคะ เพื่อการที่เราเกิดจะเลอะเทอะนะคะ แล้วที่บ้านจะว่าเอา เราก็มาลองใส่จานกันนะคะ หันด้านนี้เนาะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใส่ตามนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวดูตามขีดตรงนี้ค่ะทุกคน หนึ่งร้อยนะ โอ้ แปะ แต่เขาก็บอกด้วยว่าให้เตรียมน้ำแข็งด้วยสองก้อนนะคะ ดิวเตรียมมาพอดีเดะเลย โอเคทุกคน มาลุ้นกันเลย นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นผงเบียร์นะคะ นี่ โอ้โห ทุกคนดูสิ มันค่อยๆฟูทุกคน เห็นไหม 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 เฮ้ย ทุกคนมันขึ้นไวมาก เฮ้ย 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 จะล้นไหม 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 เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเขากะพอดีมากอะ คือใส่น้ำหนึ่งร้อยมันขึ้นแบบฟูพอดีเด๊ะเลย งั้นเดี๋ยวเรามาใส่ อุ้ย ว่าจะไม่เปื้อนละเปื้อนทุกคน เพราะว่าน้ำแข็งละลาย งั้นขออนุญาตใส่กันเลยนะคะทุกคน อุ้ยทุกคนทุกคนมันล้นแน่เลยอะ ใส่เถอะเนาะ อุ้ย เขาบอกให้ใส่สองก้อนเราก็ต้องทำตามที่เขาบอกนะ สอง อุ้ย น้ำเลอะ หนึ่งก้อนนะคะ อุ้ย ทุกคนทุกคน อืม <coughs> ทุกคน รสชาติเหมือนอะไรบ้าง รสชาติเหมือนโคลาแบบหวานๆอะ น้ำโคลาหวานๆที่แบบซ่าๆหน่อย อืม อืม อร่อยดี เดี๋ยวหันหน้าการ์ตูนให้ดู โอ้ พอใส่แล้วฟองมันกระเทาะออกไป แทบไม่เหลือฟองเลยทุกคน แต่เมื่อกี้เห็นป่ะทุกคนมันฟืดขึ้นมาแบบว้าว อ๋อ อืม ทุกคน มันหวานหวานเปรี้ยวๆ <coughs> มีรสของโคลา น่าจะเป็นรสโคลานะดีว่า เป็นเบียร์เด็กน้อยที่ทานยังไงก็ไม่เมานะคะทุกคน ดื่มไปครึ่งนึงแล้วยังไม่เมาเลย อ๋อ เขาทำน่ารักดีอะ แล้วแก้วอันเนี้ยดิวก็สามารถไปล้างแล้วไปใช้ต่อได้ด้วยเนาะ อืม อืม ชื่นใจ หวานหอมอร่อยมากเลยทุกคนเป็นรสโคลา อ๋อ อืม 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 เย็นชื่นใจ เกลี้ยงค่ะทุกคนสรุปนะคะ อร่อยแฮปปี้สนุก ได้ทำเองด้วย และที่สำคัญนะคะ เด็กๆทานได้แล้วก็ไม่เมาค่ะทุกคน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดคอมเมนต์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาคุยกัน แล้วก็อย่าลืมไปหาชื่อน้องหมาของชินจังให้ดิวด้วยนะ ว่าชื่ออะไร แล้วมาคอมเมนต์คุยกันนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องดิว แล้วกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแม้แต่คลิปเดียวเลยนะคะทุกคน วันนี้ดิวไปก่อนนะคะ